ต้องลองหน่อยนะแบบทีม Let's go ก็แน่นอนต้องเป็นน้องเป็ดอีกแล้ว ตอนนี้กลายเป็นสีเหลือง <laughs> ก็ดัก พร้อมแล้วน้องๆครุย เฮ้ของอยู่ไหนนะอ้อรอตามเพื่อนดีกว่า ก็ดัก หยิบเร็วเอาน้องหมีน้องหมี โอ้ยนาชีเป๋งเลยน้องหมีเนี่ย ช่วยกูถือหน่อยได้ไหมเนี่ยฮะ ตีอะไรกันไม่เข้าใจจริงๆ คือรื้อนะ เฮ้ย มันรีบทำแต้มแล้ว เอ๊ะกูมาผิดทาง โกดัก เจอแล้วโกดัก อยู่นี่นี่เองโกดักคันยอก คันยอกอยู่ไหน เอ้ยชะ โอเค อย่างนี้เองเข้าใจแล้ว แล้วหมีจะยกไปยังไงมันต้องยกสองคน โกดัก นี่หาเรื่องนี่เหรอ ฮะ โกดักเยลลี่นี่โกดัก ไอ้ดูมันถือสิโกดัก มันไปคนเดียวเลยโกดัก ไม่ได้แล้วน้องเยลลี่ ไปสองคันยกไอ้น้อง เฮ้ยหมีมันไปไหนแล้ววะ อยู่นี่ไง เอาหมีนี่หมีมันต้องเป็นของของฉันโกดัก โกดักช่วยกูด้วย กูถือไม่ไหว เสียเวลาจริงเลยโกดักไปแล้ว นี่ดีกว่า ของอร่อยจับแบบคู่ๆ เฮ้โกดัก ตาคนน่ารักเลย โกดัก ไม่รอแล้วโกดักเฮ้ย ช่วยถือเร็ว ซื้อสองอันแล้วมันหนักที่เป๋งเลยโกดัก วิ่งแล้วโกดักเฮ้ย โกดักมาแล้วของ yes เอ้ย อย่ามายุ่งนะ เชี่ยของไม่สปาว เอ้ยมีคนมาแย่ง เอ้ยทำอะไร ออกไป อย่าเล่นของฉัน ไอ้หมาโง่ไป เอ้ยหยุดจับมันสิวะ เยลลี่เยลลี่อย่าตกนี่โกดักไม่เข้าใจจริงๆ สวิตช์โกดัก yes เอ้า โกดักลงไปทำไม นี่ไม่เข้าใจจริงๆ ของมันคือของของฉันโกดักอย่ามายุ่งนี่ โอ้หมีมาแล้วโกดักไปเก็บของเร็ว โกดักโกดัก ของฉัน เอ้ยใครเอาหมีวะไม่รู้อะเอาสองอันไปแล้วโกดัก เจอกัน โกดักโกดักโกดักได้ของแล้วโกดักเฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ยติดติดติด เอ้ยหมาโง่ หยุด เอาของของฉัน อ้าม ไอ้หมาโง่อย่ามาเยอะ ของฉันโกดัก เอาเหรอเอาตีกันเองแล้ว โกดักกระต่ายมันเอาของฉันลงไปโกดัก ไอ้หยุดจับกูโกดัก จับแบบ double double หีเคเยี่ยม ไปเลยหอม ได้แล้วโกดักโกดักก็ได้แล้ว <laughs> มี stamina นี่ดีกว่า ไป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  โกดัก เขาเอาของมาส่งแล้วโกดัก กดคันโยกแล้วนะ ยืน เอ้ยเอ้ยมือกูติด เยี่ยมเลยโกดัก เอ๊ะแต่มันก็มีของเฮ้ย ไม่มีทาง ฮ่าฮ่าฮ่า มันเป็นของของฉันโกดัก เอามาแล้วนะ ไปเลยเพื่อนๆหยิบขโมยมาให้หมดโกดัก อ้อยเหนื่อยเหนื่อยกูเหนื่อย โกดักเอาของไปด้วยโกดัก อ้ายโกดักจะเพิ่งโกดักกูตกอ้า ฆาตกร เฮ้ยฆาตกร ฆ่าเป็ดได้ลงคอ ฮ่าโกดักได้ของดีแล้วโกดัก นี่ใครมันหารือกับโกดักต้องตาย <laughs> เสร็จโกดักแล้ว ใคร กล้าหารือไหนมันอยู่ไหนโกดัก นี่อ่ะ โกดัก ลุกลุก ขโมยขโมยขโมย ครับ โกดัก เขาโดนลุมโกดัก เอาอันเดียวก็ได้ปะ เอ้ย โอ้โหทางนี้ก็ไม่ได้เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย แต่เอาคู่แบบแพ็คคู่ไปแล้วโกดัก ไปแล้วนะโกดักไปแล้วไปแล้ว <laughs> จะเหนื่อยแล้วโกดักช่วยด้วย โอ้ยเหนื่อย ช่วยหน่อยโกดัก เอ้ย ถือแบบ double หี โอ้ยจ้า แล้วเข้าแล้วเข้าน้องกระต่ายอย่าเพิ่งฆ่าตัวเองเฮ้อกดเร็ว yes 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 กดดักทำได้แล้ว โอ้ยแสบคอไปหมดแล้วนะฮ่าฮ่าโอ้ยเอ้ยโนเนี้ยกดดัก อา อา